ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบช่องมือจกสายโหด วันนี้มือแมคโครได้ไปซื้อกระจกนาซามาใส่ใหม่ กำลังแต่งสวยครับ แสดงว่าเป็กมันเบิ่งยูทูบซุมื้อบ่
เออ
ต้องติดตามอยู่ตัวนี้
ติดตามเนาะ เป็นเพื่อนกันก็รับเป็นเพื่อนไป รับเป็นเพื่อนแล้วนี่เนาะปิว
ครับ อยู่กับมือปิวสายโหดบุรีรัมย์ FC
มือที่ มืออิหยังเขาเอิ้นมือที่นั่นนะ
มือที่หักแล้ว
บ่แม่นใช่
ครับ
มืออิหยังที่ อิหยังวะ
ได้ผ้าม่านมาใส่ใหม่ด้วยครับ
ได้ผ้าม่าน
ผ้าม่านโรงแรมห้าดาว
มักสีนี้อยู่บ่ล่ะปิว
ก็บอก มักอยู่ครับ ก็บอกสีนี้เนาะ
เอาคืออันนั้น
บ่ได้บอกเลย
หักด้านที่ โอ้ เข้าใจกันนะ
โอ้ย เข้าใจจั่งใดมันบอก เอาสีน้ำเงินเด้อไอ้ ว่าล่ะ
จำคำน้องว่าไป
เออ วันนี้แต่งหล่อครับ โอ้ ดูมันรูปร่างใหญ่กว่าเดิมครับ
มันเบิ่งจั่งใดสะท้อนกันไปเบิดเลย
ถามว่าเบิ่งนี่ อย่าเพิ่งเกรดคุณภาพ เอาความสวยอยู่เนี่ย
เอาความงาม
เออ
เอาบ่ นึกว่าเธอสิเบิ่ง
บ่เบิ่ง
ความรู้เขา
บ่แล้ว
กำลังจะลงงานเตรียมสิ่งของรอกินข้าวครับ เดี๋ยวรอบหน้า
พ้อกันใหม่
พ้อกันใหม่
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
โอกาสหน้าครับ
โอกาสหน้า ครับ เดี๋ยวพาดูเขากำลังแต่งใส่กระจก
เพราะว่าฝีมือผู้ขับแมคโครน่ะ เขาก็นำตลอด
ได้น็อตได้หยัง
มันเพราะว่ามันบ่เสมอกันนะ
กำลังแต่งแมคโครครับ สปอตไลท์เพิ่มอีกสักบัดยังซั่น บ่พอสิได้เฮ็ดดอกยามมื้อคืนนำปิวเนาะ หก โอ้ ต่อไปคำซ่าบัดนี้
เออ มันต้องตัวนั้นบ่เที่ยง เอาตัวนี้ก่อน น้ำมันไหลขึ้น บ่ได้
มันบีบ
มันบีบ อย่าเป่างัด
ครับ อยู่กับเถ้าแก่กำลังยืนคุมเองครับ ดูกระจกนาซา
โอเคกำลังใจ
บ่เห็น
จัดแต่งกระจกให้สวยงาม
เขาเออันรถ บาดนี้ก็ลงมาขับเองบาดนี้ คันรถนั่นมา เอ คันนั้น นั่นเด้ คันรถดำเด้ คันดำ
ค่าแรงก็ต้องเพิ่มแล้วเนาะปิวเนาะ ขับซุอย่างปานนั้นเนาะปิว
เดี๋ยวนี้จักค่าแรงได้เพิ่มตลอด
เออ
ซุมื้อ
ก็ซุมื้อ บ่ได้จำกัดเลย แล้วแต่ บ่ได้จำกัดว่าเท่านั้นเท่านี้เด้ แล้วแต่มื้อ
ดูภายในครับ คนขับเขาอยู่อย่างเทพครับ นี่ครับ นี่ถึง
เขาจำศีลอยู่ข้างใน
ดูง่ายๆ ถึงว่าคนรักรถครับ
เออ เห็นว่าเขาออกอิหยังกันละ
แสดงว่าเห็นคือกันตัวเนี่ย ออกเตรียมอยู่นี่เหรอ รักรถเขาว่า
เออ ออกเพจ
โอ้ เขาไปแชร์เนาะ
แม่เบิ่งแล้ว
ว่า
ว่าขับจังซี่ อย่า
เขาเบิ่งอยู่นี่เนาะ เออ เขาเบิ่งตรงนี้ ดูครับนี่นะครับ ของ
ให้แม่เบิ่งแล้ว
ใจรัก
เพราะผมบ่ค่อยได้
ไปเจออีหยังนี่เฮ้ย นี่เมื่อวาน
ฮะ
คือมีอัน
ไหน
นี่นี่
ขี้ตมเด้ตั้งแต่ขุดสระนี่
บ่
แต่ลงไปบ่อน่ะ
บุ้งกี๋ โอ้ ดูไกลๆ เหมือนเล็กๆ นะครับ เอาผมเข้าได้เป็นคนเลยครับ บุ้งกี๋ครับ
โฆษณาผู้ขับ
ครับ
โฆษณาซุมื้อ โอ้ย อย่าให้โฆษณาเลย
เบอร์โทรติดต่อ รถดงเย็น 0611676028 ครับ ต้องการติดต่อเราไปลอกนาทำนา มือดูไกลๆ เหมือนเล็กนะครับ หลอกตาเฉยครับ
เอามันคือติดตาขอบนะครับ ยังอันนั้นบาดนี้ ปากซื้อนั่นมาเด้อ ฟิสลินน่ะ
ครับ เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครับ เดี๋ยวถ่ายหน้างานให้ดูครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ